สนับสนุนโดย โทร 1795 กล้องวงจรปิด วาตาชิ ไทยประกันชีวิต ดูแลชีวิตคนไทย
มาดูกันที่อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานเรานำคลิปเสนอ
อืม
กรณีที่มีชายอ้างตัวว่าเป็นผู้ช่วยตำรวจหรือที่เขารู้จักกันว่าหมานำจับนี่แหละแล้วก็ไปตรวจร้านเกมแถวๆที่จังหวัดบุรีรัมย์ปรากฏว่าเจ้าของร้านเขาก็ขัดขืนเพราะว่าในร้านนั้นคือจะไปตรวจเกม
ค่ะ
GTA
อืม
แต่เขาบอกว่าไม่ได้ลงไว้
เขาไม่ได้ลงของที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์ไว้นะคะหลังจากนั้นตำรวจนอกเครื่องแบบที่กล่าวบอกเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนี่แหละ
ครับ อืม
ก็บอกว่าอ่ะไม่ใช่เรื่องเกมละกลายเป็นมีของสิ่งลามกสื่อลามกอนาจารอีกหรือเปล่ามันเหมือนกับกลายไปเรื่อยๆก็ไม่มีการแสดงบัตรที่แสดงตนว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงแล้วก็ไม่ได้มีหมายค้นที่ออกมาทำให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงนะคะ
ครับ อืม ครับจากประเด็นของเรื่องของลิขสิทธิ์ก็กลายเป็นประเด็นของภาพลามกแต่ว่าเมื่อวานนี้นะทางนักข่าวเขาไปติดต่อกับเจ้าของร้านเกมได้แล้วนะคุณทันชนกเจ้าของร้านเกมเขาชื่อว่าคุณวิรุณเกษมรักอายุ30ปีอยู่ที่ตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่ากลุ่มชายฉกรรจ์ที่เข้ามาตรวจค้นเนี่ยไม่แสดงบัตรที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ อืม
และก็ไม่มีเอกสารที่เป็นเจ้าของค่ายลิขสิทธิ์เพลงมาด้วยรวมถึงไม่มีหมายศาลมาแสดงก่อนที่จะเข้าตรวจค้นแถมยังข่มขู่ให้หวาดกลัวก่อนที่จะเรียกเงินล้านละ 50,000 ถึง 70,000 หากไม่เช่นนั้นก็จะยึดเครื่องคอมพิวเตอร์ในร้านนะครับส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและส่งฟ้องศาลครับซึ่งจะทำให้ร้านเขาเนี่ยต้องจ่ายมากกว่า
ค่ะ
200,000 บาทและก็ทำให้ผู้ประกอบการร้านเกมไม่พอใจนะครับพร้อมกับนำคลิปวิดีโอแล้วก็ตอนนี้เตรียมที่จะเข้าแจ้งความเอาผิดกับบุกรุกกับบุคคลดังกล่าวแล้วด้วยนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรายังไม่ได้ยินในเรื่องของตำรวจออกมาชี้แจงนะ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาพูดคุยกับนักกฎหมายดีกว่าค่ะในมุมนี้ว่าอยากให้เป็นเหมือนอุทาหรณ์กับคนที่ประกอบร้านเกมต่างๆร้านคาราโอเกะด้วยนะว่าถ้าเจอการขอตรวจค้นอย่างนี้เนี่ยชาวบ้านเราเนี่ยต้องขอดูเอกสารอะไรบ้างเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณมาจริงๆมาตรวจจริงๆไม่ใช่มีการแอบอ้างมาเพื่อหวังเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ไปพูดคุยกับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะอัยการเชี่ยวชาญพิเศษค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะกรณีของการนำตำรวจเนี่ยเข้าไปจับร้านเกมต่างๆที่อ้างว่ามีสิ่งของละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยทำได้ไหมและถ้าทำได้เนี่ยต้องมีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรบ้างให้ผู้บริโภคเรารู้ได้ว่าอ๋อเขาเป็นตัวจริงนะไม่ใช่ตัวปลอมอะค่ะ
ครับ
ครับจริงๆเนี่ยไอ้วิธีการอย่างเงี้ยมันทำกันมาเป็น10 ปีเลยนะครับ
ครับ
อืม
เมื่อก่อนนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ที่ดังที่สุดก็ตั้งแต่สมัยเกม Ragnarok ของเอเชีย
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ก็วิ่งกันสายเนี่ยเขาแบ่ง7-8 สายเขาวิ่งเก็บเงินกันนะครับวันนึงคืนนึงเป็นล้านๆนะครับเมื่อก่อน
ครับ
วิธีการนะเขาก็คือว่าเขามีหนังสือมอบอำนาจคือเอเชียซอฟเนี่ยเขาจะมอบอำนาจผมยกตัวอย่างนะครับบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์จะมีหนังสือมอบอำนาจให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าพวกมือปืนรับจ้างหรือพวกนักบินเนี่ย
ครับ
จะไปตามร้านต่างๆนะครับหลักการของบริษัทเขาเป็นอย่างนั้นถ้าไปพบว่ามีพวกไอคอนของเกมอยู่หรือว่าลิขสิทธิ์ที่ไม่ได้ขอไว้เนี่ยนะครับเขาก็จะให้อันเนี้ย
ค่ะ
แจ้งตำรวจจับซึ่งเป็นการจับเขาเรียกว่าจับซึ่งหน้าไม่ต้องมีหมายจับก็จะพาตำรวจไป
อืม
ครับ
นะครับตำรวจก็จะจับนะครับจับเสร็จแล้วก็จะยึดเครื่องคอมพิวเตอร์ไปโรงพักนะครับจะมีการเจรจาต่อรองกันสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่ายึดเครื่องคอมพิวเตอร์ไปหนึ่งเครื่องเนี่ยถ้าจะตกลงกันนะครับยอมความกันได้เนี่ยก็จ่ายเครื่องละ 2,500
ครับ
ค่ะ
นะครับที่หนักที่สุดเนี่ยแถวทุ่งสองห้องเนี่ยเคยจับทีนึง40
อืม
เครื่องแล้วคูณเข้าไปเลยฮะ 2,500 คูณเข้าไปเลย
ครับ
ค่ะ
ในคืนนั้นก็หมายความว่ายึดหมดนี่ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมเคยทำคดีมาตอนเป็นอัยการจังหวัดพัทยาเนี่ยเราพบว่าไอ้พวกลิขสิทธิ์พวกนี้นะครับบางครั้งหนังสือมอบอำนาจที่เขามอบไปเนี่ยหมดอายุแล้ว
ครับ อืม
อืม
แต่เขาไม่แสดงให้เจ้าของบ้านเจ้าของร้านดู นะครับประการที่สองก็คือพาตำรวจไปตำรวจพวกนี้บางทีไม่ใช่ตำรวจท้องที่ครับ
ครับ
อืม
ตำรวจจากส่วนกลางบ้างตำรวจจากของจังหวัดบ้าง
ค่ะ
เพื่อไปแล้วก็จับกระบวนการจริงๆคือการไถเงินนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
อืม
ความจริงในเวลาจะจับจริงๆนะความผิดซึ่งหน้าก็จับได้แต่ถ้ามีเหตุอันควรสงสัยว่าบ้านหลังเนี้ยหรือสถานที่แห่งเนี้ยมีการละเมิดลิขสิทธิ์ก็ควรจะขอหมายศาล
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ขอหมายศาลเข้าปรากฏว่าบางทีมันก็ขอหมายบ้านเลขบ้านคนละบ้านกัน
อืม
อืม
มันก็จะมีอยู่อย่างนี้นี่คือกระบวนการแต่ตรงนั้นชาวบ้านไม่ได้ดูครับพอไปถึงเขาก็จับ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 ชาวบ้าน
ครับ
อืม
อืม
ก็ได้ขอดูว่าไหนหมายค้นมีไหมขอหมายตรวจค้นก็ไม่มีอันที่หนึ่งที่สองก็บอกว่าลิขสิทธิ์ถูกละเมิดลิขสิทธิ์วิธีการละเมิดลิขสิทธิ์ของกลุ่มพวกนี้นะครับจริงๆนะผมถือว่าพวกนี้เป็นพวกมิจฉาชีพที่ซ้ำไป
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับตำรวจที่ไปเนี่ยก็ไปร่วมกระทำความผิดกับเขาไปหาตังค์ใช้นะครับก็คือว่าเขาจะส่งเด็กไปก่อนหรือส่งคนไปก่อนอย่างพวกเล่นเกมเนี่ยจะส่งคนไปก่อนแล้วขอเช่าคอมพิวเตอร์ซึ่งในคอมพิวเตอร์บางทีก็ไม่มีเกม
อืม ครับ
ค่ะ
พอเปิดแอปพลิเคชันเสร็จก็เอาเกมลงเลยพอ
อืม
อืม
ลงเสร็จไม่ลบคอนทิ้งแล้วก็ออกมาจากร้านเสีย ไอ้กลุ่มที่เข้าไปจับก็ไปเปิดหน้าจอดูอ๋อเจอเกมก็โดนจับเลย
ครับ
นี่คือวิธีการของเขานะครับแล้วพอจับไปถึงโรงพักแล้วเนี่ยผมเคยมีประสบการณ์ว่าพวกเขาแจ้งมา
อืมครับ
ก็ไปถึงไปอยู่ข้างล่างโรงพักที่หาดใหญ่นะครับจับไป 10 กว่าเครื่องเสร็จแล้วพอคุยกันรู้เรื่องก็
ครับ
ปล่อยคืนตรงนั้นเลยไม่ทันได้ขึ้นโรงพักนะครับ
อืม
อืม
แล้ววิธีการเนี่ยเท่าที่ถามมาเนี่ยอันนี้ยืนยันได้ครับว่าเขาจับเนี่ยนะครับ คนจับเนี่ยจะได้40จะได้ 60% คือคนจับหมายความว่าคนที่รับจ้างจากบริษัทเป็นที่ผมบอกเป็นพวกมือปืนพวกนักบินเนี่ยนะครับรับจ้างจับเนี่ยแล้วก็จะแบ่งรางวัลให้ตำรวจที่ไปจับ
อืม ค่ะ
40% นี่อัตราส่วนปกติครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วกรณีสำหรับที่ประชาชนเองที่บอกว่าตัวเองไม่ได้สมมติในกรณีที่ใช้ของแท้จริงๆนะคะแล้วเจอลักษณะนี้เข้ามาพยายามจับเนี่ยเรามีสิทธิ์ขัดขืนไหมหรือว่าเราต้องขอตรวจสอบเขาอะไรยังไงบ้างเพื่อให้ยืนยันว่าเขา มาจริงๆจากบริษัทดังกล่าวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ การแรกในหนึ่งก็ต้องดูก่อนหนังสือมอบอำนาจมีไหมมันจะมีคนธรรมดาอยู่คนหนึ่ง
อืม
ครับ
ชาวบ้านมีหนังสือต้องมีหนังสือมอบ
อาครับ
นี่ผมถามหนังสือมอบอำนาจเนี่ยเราจะตรวจได้ไงว่าหนังสือจริงหรือหนังสือปลอมอันนี้เราก็ไม่รู้
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆว่าเวลาเขาเข้ามาเนี่ยหนึ่งเราต้องขอแสดงให้เขาแสดงบัตรให้ดูขอหมายค้นและพูดกันดีๆไม่ต้องทะเลาะกันแบบไม่รู้นะครับ
ครับ
อืม
ประการที่สองเนี่ยวิธีแก้ปัญหานะอันนี้
ค่ะ
คือถ้าเขาจะจับเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเขาจะจับแต่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับหนึ่งนะครับ
อืม
ผมแนะนำว่าร้านเกมเนี่ยติดกล้องวงจรปิดให้ครบเรียบร้อยด้วยอันที่หนึ่ง
ครับ
อืม
อันที่สองปิดประกาศไว้หน้าร้านเลยนะครับว่าร้านนี้มีเกมอะไรที่ได้รับลิขสิทธิ์เล่นบ้าง
ค่ะ
เกมที่ไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยถ้าใครมาเล่น คือร้านของเราเนี่ยให้เช่าแต่เครื่องคอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ตเท่านั้น
ครับ
อืม
ส่วนเกมที่ให้เล่นมีเกมประเภทนี้ที่ได้รับลิขสิทธิ์
ค่ะ
นอกจากนั้นทางร้านไม่มีเขียนไว้เลยครับเขียนไว้เลยแล้ว
ครับ
อืม
บอกว่าใครเล่นเกมเนี่ยใครเช่าเครื่องไปเล่นเกมเปิดแอปพลิเคชันแล้วเมื่อเล่นเสร็จให้ลบไอคอนออกด้วย
ค่ะ
อ้อครับ
อืม
คือหมายความว่าเจ้าของแสดงความรู้ชัดเจนแล้วว่าไม่รู้เห็นเป็นใจ
ครับ
อืม
เพราะมันมีอย่างนี้ตลอดครับเหมือนที่เวลาเราไปจับไอ้ลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยเจ้าของค่ายเพลงเนี่ยไปถึงก็เอา MP3 ไปจ้างเขาอัด
ครับ
ค่ะ
เสร็จก็ตำรวจจับเลย
ครับ
หาจำหน่ายจ่ายแจกอันนี้ครับคือวิธีคือผมแนะนำว่าร้านเกมต้องมีวิธีแก้ซะก่อน
อืม
อันแรกเลยติดหน้าร้านว่าให้เช่าเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์และชั่วโมงอินเทอร์เน็ตเท่านั้น
อ้อครับ
ค่ะ
ประการที่สองนะครับถ้าเล่นเกมที่มีให้เล่นอยู่ในเครื่องที่ได้รับลิขสิทธิ์มีเกมดังต่อไปนี้เขียนให้ชัด
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดเอาเกมอื่นมาเล่นแอปพลิเคชันติดตั้งเกมอื่นเล่นเมื่อเล่นเสร็จแล้วกรุณาลบไอคอนนั้นทิ้งด้วย
ครับ
อืม
อา
นะแค่นี้ทำแค่นี้ก็พวกนั้นมันก็จะไม่เข้าไปละ
ครับ อ้อครับอาจารย์ปรเมศครับอย่างงี้เขาบอกว่าตอนในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขามีตำรวจยศสัญญาบัตรเข้าไปด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบหรือว่าการที่ตำรวจยศสัญญาบัตรเข้าไปด้วยนี่เราจะมีการตรวจสอบยังไงครับหรือว่าเราจะปฏิบัติยังไงได้บ้าง
อืมค่ะ
คือจริงๆเขาต้องแสดงบัตร
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ตำรวจไทยนิยมมาแบบฝรั่งก็คือห้อยคอ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าข้างในมีบัตรหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ครับ
อืม
นะครับนั้นตำรวจที่ไปเนี่ยจริงๆถ้าไปจับอย่างนี้อย่างน้อยมันก็ควรจะมีคนในเครื่องแบบสักคนละ
อืมครับ
มันไม่ใช่ไปเหมือนผู้ร้ายเป็นโจรเนี่ยจะแยกกันไม่ออกระหว่างโจรกับตำรวจ
ครับ
แต่ที่จริงแล้วเขาต้องแสดงตัวแสดงบัตรที่เขาจับจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ผมทำคดีมาเนี่ยเขาก็จะมีตำรวจที่แต่งเครื่องแบบไปหนึ่งคนละ
ครับ
อย่างน้อยก็ครึ่งท่อน แล้วก็แสดงบัตรให้ดูผมเป็นตำรวจนะผมจับลิขสิทธิ์นะถ้าจับลิขสิทธิ์อย่างนั้นเขาจะไม่คุยที่ร้านครับเขาพาไปโรงพักก่อน
อืม
อ๋อครับ
อืม
นะครับพวกลิขสิทธิ์ที่ดีๆที่เขาจับกันจริงๆเขาพาไปโรงพักก่อนของเขาก็ยึดเพียงพอสมควรยังไม่ยึดเพิ่ม
ค่ะ
อืมครับ
อืม
ครับแต่เขาล็อกไปหมดแล้วล่ะ
อา ครับอาจารย์มองดูแล้วว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าตำรวจจะไปจับนี่คงจะต้องมีความรอบคอบแล้วก็ต้องรัดกุมมากขึ้นเพราะไม่เช่นนั้นก็คือจะไม่คือสร้างความสงสัยกับชาวบ้านด้วยแล้วชาวบ้านก็สามารถที่จะดำเนินการอย่างที่เขานี่คือสิทธิ์ของเขาที่จะสามารถบันทึกภาพแล้วก็ถือว่าเป็นการตั้งสติที่ดีเลยใช่ไหมครับแบบนี้
ค่ะ
ได้ครับคือการบันทึกภาพไม่ได้คืออย่างที่เราคุยกันตำรวจจะบันทึกภาพคนขับขี่รถยนต์จำได้ไหมครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
กล้องกระดุมนี่เหมือนกันชาวบ้านก็สามารถจะบันทึกภาพ
อืม
ครับ
ห้ามเขาไม่ได้เพราะนี่คือพยานหลักฐานชนิดหนึ่งเพียงแต่
ค่ะ
จริงๆแล้วตำรวจต้องนึกนะครับว่าคนที่เขาทำมาหากินอย่างนี้เขาไม่กร
ครับ
อืมค่ะ
ไม่ใช่อาชญากรเพียงแต่เขาไม่ได้รับลิขสิทธิ์เท่านั้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ไปทำร้ายใคร
อืม
กรณีอย่างนี้ผมแนะนำว่าต้องปฏิบัติกับเขาดีหน่อย
ครับ ครับ
ก็ว่าไปตามผิดแล้วเอามาคุยที่โรงพักไม่ใช่คุยกันที่ในร้าน
อืม อืม
อืม
คุยในร้านเมื่อไหร่เนี่ยเกิดการทุจริตทันทีเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะมาคุยในร้านปั๊บมาอ้าวจ่ายเงินตรงนี้เสร็จแล้วมันจะเป็นคดีหรือเปล่าไม่รู้ก็ไปเป็นคดีซะก่อนไปลงประจำวัน
ครับ
อืม
แล้วถ้าจะคุยตอนนั้นแล้วถอนแจ้งความคือคดีพวกนี้มันเป็นคดีที่ยอมความได้
ครับ
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะพอยอมความได้มันก็จบ
อืม
นะฮะมันก็แค่นี้แหละครับจริงๆ
อืม
ค่ะ
ฝากตำรวจเวลาเข้าไปแจ้งความเคยมีคดีอยู่เรื่องนะไปแจ้งความพนักงานสอบสวนไม่ได้ดูว่าหนังสือมอบอำนาจมันหมดอายุความ
อืม
ครับ
ค่ะ
เราเสียหลักเรียกสอบเรียกสั่งสอบเพิ่มเติมก็ไม่ยอมมาเราก็เลยสั่งไม่ฟ้องเพราะว่าหนังสือมอบอำนาจมันหมดไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
เงี้ยครับ
ครับเอาละครับเสียดายมากเลยครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับอาจารย์ครับเดี๋ยวคงมี
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับ
โอกาสได้พูดคุยกันในรายการของตีฆ้องร้องป่าวเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทางทีมงานระวังภัยคงจะเพิ่มเติมขยายประเด็นขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ดีครับ
ค่ะ
อาจารย์ปรเมศครับ
อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะเป็นอัยการเชี่ยวชาญพิเศษนะคะก็บอกเลยว่าร้านเกมต่างๆคุณสามารถติดกล้องวงจรปิดไว้นะแล้วทางที่ดีเนี่ยควรบอกไปเลยว่าร้านเกมของคุณมีเครื่องกี่เครื่องแต่ละเครื่องมีเกมอะไรที่ได้รับลิขสิทธิ์แล้วบ้างคือเป็นการโชว์ความบริสุทธิ์ของตัวเราเองแต่ถ้าเกิดกรณีคนที่เขามาเล่นเกิดเอาเกมมาลงก็ลบไอคอนซะ
อืม ครับ อืมครับ ครับ
ถือว่าร้านไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นด้วยนะ
ครับตอนนี้ในโลกโซเชียลมีเดียคลิปนี้ปรากฏว่าคนเข้าไปดูกันเกือบๆแสนแล้วแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นต่างๆช่วยกันอย่างมากมายเลยรวมทั้งการไปหาทะเบียนรถอะไรต่างๆเขาบอกว่าทะเบียนรถ799
ค่ะ อืม
77297เนี่ยเขาบอกว่าคิดว่าเป็นทะเบียนปลอมเพราะว่าลองเช็คดูแล้วไม่มีส่วนอีกคันหนึ่งที่เป็น
อืม
รอเรือถอถุงฮอนกฮูกงองู8312เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหมายเลขของบริษัทของ VRPS1 อยู่แถวแถวลาดพร้าว
อืม
แล้วก็บอกที่อยู่ไว้ชัดเจนบอกบ้านเลขที่อะไรต่างๆไว้หลายคนที่แสดงความคิดเห็นแล้วก็ช่วยกันรวมถึงตำรวจเองเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะ
ค่ะ
บอกว่าเป็นการกระทำของบุคคลเพียงคนหนึ่งที่ทำให้ตำรวจเสื่อมเสียตำรวจดีๆจริงๆแล้วก็มีอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงจะมีการติดตามเรื่องขยายผลเรื่องนี้กันต่อไปนะครับเพื่อที่จะชี้แจงทำความเข้าใจให้กับประชาชนครับ
อืม ค่ะวันนี้คนข่าวเช้านะคะจะลาไปด้วยคลิปเตือนภัยคุณสาวๆค่ะจริงๆผู้ชายด้วยนะเป็นภัยใกล้ตัวค่ะคือจอดรถติดไฟแดงอยู่
ครับ
โดนปล้นนะคุณอิทธิพัฒน์
อืม
คือจอดรถอยู่กลางสี่แยกไฟแดงเนี่ย
ครับเหตุการณ์นี้
ปล้นกันซึ่งหน้าอย่างนี้
ที่ต่างประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นเกิดที่ประเทศจีนนะคะเป็นปล้นหน้าตาเฉยบอกสาวจีนโดนปล้นขณะจอดติดไฟแดงก่อนหน้านี้เราจะเคยได้ยินว่าถ้าที่อย่างในบ้านเราเมืองไทยเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่แต่ที่เจอก็คือจะเป็นลักษณะของมีคนมาชนรถเรา
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ให้เราลงไปช่วยเหลือแล้วก็เป็นมิจฉาชีพแต่นี้คือปล้นกลางซึ่งหน้าซึ่งข่าวลักษณะนี้เราก็เคยเห็นในบ้านเราเหมือนกันเช่นขับมอเตอร์ไซค์อยู่แขวนกับสะพายกระเป๋าไว้
แล้วก็ อืม ครับ
ฉกไปเลยอันนี้ก็เหมือนกันค่ะก็เลยกลับมาเตือนภัยคุณสาวๆในเมืองไทยคุณผู้ชายด้วยนะคะ
อืม ครับ
ขับขี่รถเนี่ยถ้านั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยให้เอากระเป๋ามาไว้ตัก
อยู่บนมอเตอร์ไซค์ใช่อยู่บนมอเตอร์ไซค์สามารถถูกวิ่งราวได้เมื่อคืนนี้ไงเมื่อคืนนี้เหตุการณ์เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลยที่ตรงบริเวณถนนกัลปพฤกษ์มีนักโทษคนหนึ่งเพิ่งจะได้รับพระราชทานอภัยโทษมาเสร็จแล้วปุ๊บไปวิ่งราวแถวๆหน้าปตท.ถนนกัลปพฤกษ์ปรากฏว่าเอา
ค่ะ
iPhone ไปได้2เครื่องและหลังจากนั้นก็ไปอีกจุดหนึ่งก็ไปได้โทรศัพท์อีกแต่ปรากฏว่าเขาซ้อนท้ายจักรยานยนต์และได้
โอ้โห ค่ะ
iPhone เขาไปปรากฏว่า iPhone เขาติด GPS
ตามหาเจอ
ตำรวจตามไปจับถึงห้องเลยจบข่าวครับ
จบข่าวค่ะนี่แหละค่ะก็เลยต้องเตือนภัยกันไว้เหมือนที่คุณอิพัฒน์บอกไว้ว่าเหตุเกิดเดี๋ยวให้ดูคลิปเมื่อกี้แต่เมื่อคืนก็มีเหตุเกิดลักษณะนี้ไปแล้ว
ครับ บนรถจักรยานยนต์เลยนั่งซ้อนท้ายอยู่แต่ถูกกระชากกระเป๋าไปครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการคนข่าวเช้าโซเชียลหมดเวลาแล้วครับผมอิทธิพัฒน์ปิละโรจน์ครับและคุณธัญชนกศรีธเนศชัยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้ ค่ะ สวัสดีค่ะ